พลอยทำไร
เอาฝุ่นให้มันออกค่ะ
แล้วออกไหมเนี่ย
ไม่ออกค่ะ ไม่ออกค่ะ ไม่ออกค่ะ
โอ้ยเช็ดยังไงมันก็ไม่ออกหรอก มันเป็นร่อง มาเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
คราบฝุ่นเกรอะกรังตามรางประตูรางหน้าต่าง จะหายไปด้วยวิธีนี้เลย
แค่เอาสกอตไบรท์นะคะ มาทาบตรงร่องที่เราต้องการนะคะ ขีด mark จุดไว้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วเอาสกอตไบรท์มาตัดตามร่องที่เราขีดไว้นะ
แล้วนำมาเช็ดในแนวร่อง จะเห็นได้ว่าคราบฝุ่นเกรอะกรังหายไปเยอะมาก
เห็นไหมคะว่าการดูแลบ้านเป็นเรื่องง่าย เราจะมีทิปดีๆนะคะ เคล็ดลับดีๆในการดูแลบ้านให้สะอาดอยู่เสมอนะคะ มาให้ทุกๆคนดูนะคะกับซุปเปอร์มัมรักบ้าน ให้การดูแลบ้านให้สะอาดเป็นเรื่องง่ายนะคะ และ อี พี หน้ามาพบกันนะคะ